เพราะการให้อภัย ไม่ใช่เรื่องของใครเลย แต่มันคือของขวัญที่ฉันมอบให้กับหัวใจตัวเอง ฉันเคยคิดว่าการให้อภัย คือสิ่งที่ยากที่สุด เพราะมันหมายถึงฉันต้องยอมปล่อยวางความเจ็บ ความเสียใจ พอนานวันเข้าฉันเริ่มเข้าใจ ว่าการให้อภัย ไม่ใช่เรื่องของใครอื่น แต่มันคือของขวัญ ที่ฉันมอบให้กับหัวใจตัวฉันเอง ฉันให้อภัย เพราะฉันสมควรจะได้พัก ฉันสมควรได้รู้สึกเบา ฉันสมควรได้รับความสุข และกลับมามีความสุขอีกครั้ง ทุกครั้งที่ฉันยังไม่ให้อภัย ฉันจะรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในเรื่องเดิมๆ แม้เวลาจะผ่านไป แต่ใจฉันยังติดอยู่ตรงนั้น ฉันยังคิดถึงคำพูดนั้น เหตุการณ์นั้น น้ำเสียงนั้น เหมือนฉันหยิบมีดเล่มเดิม มากรีดบาดแผลตัวเองซ้ำๆ ในตอนที่ฉันยังไม่ให้อภัย ฉันคิดว่าฉันกำลังปกป้องตัวเอง แต่ความจริงก็คือ ฉันกำลังทำร้ายตัวเอง ทำร้ายอยู่เรื่อยๆ เพราะการไม่ให้อภัย คือการเอาความเจ็บมาเก็บไว้ในใจ คือการปล่อยให้คนอื่นที่อาจลืมเรื่องนั้นไปแล้ว ยังมีอำนาจทำให้ฉันเจ็บอยู่ทุกวัน แต่เมื่อฉันเริ่มให้อภัย ฉันเหมือนได้วางของที่ถือไว้หนักมานาน หัวใจฉันเบาลง หายใจได้โล่งขึ้น และฉันได้รู้ว่า การให้อภัยคนอื่น เท่ากับฉันได้ให้อภัยตัวฉันเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ในวันที่ฉันยังไม่เข้มแข็งพอ ในวันที่ฉันยอมให้คนอื่นทำร้ายหัวใจฉัน ในวันที่ฉันยังไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง และฉันขอบคุณตัวเอง ที่ฉันเลือกที่จะอ่อนโยน แม้จะเคยเจ็บ เมื่อฉันเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการให้อภัย มันทำให้ฉันเข้าใจ และให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น ฉันเริ่มเข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และฉันก็เริ่มเข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของคนอื่น ไม่มีใครเกิดมาและเข้าใจทุกอย่าง ไม่มีใครไม่เคยพลาด เราทุกคนก็ต่างเรียนรู้ ผ่านความผิดพลาดของกันและกัน มันทำให้ฉันเข้าใจ และให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น เพราะความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละ เพราะในที่สุด ฉันไม่ได้ให้อภัยเพื่อใคร แต่ฉันให้อภัย เพื่อตัวฉันเอง เพื่อให้หัวใจฉันได้เป็นอิสระ เพื่อให้ฉันได้กลับมายิ้ม เพื่อให้ฉันได้รักตัวเอง โดยไม่ต้องมีอดีตมาผูกไว้กับความเจ็บ ฉันให้อภัย และฉันก็ให้อภัยตัวฉันเอง ไม่ใช่เพราะฉันลืมทุกอย่าง แต่เพราะฉันเลือกที่จะเดินต่อ การให้อภัยสำหรับฉัน ไม่ใช่การลืม แต่มันคือการเลือกที่จะไม่เจ็บ กับเรื่องเดิมอีกแล้ว และเมื่อฉันให้อภัย ฉันก็เหมือนกลับมาอยู่ข้างตัวเองอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว การให้อภัยคนอื่น เท่ากับฉันได้ให้อภัยตัวเอง การให้โอกาสคนอื่น เท่ากับฉันได้ให้โอกาสตัวเอง และทุกครั้งที่ฉันเลือกที่จะให้อภัย เท่ากับฉันได้รักตัวเอง แม้เรื่องราวที่ผ่านมา เหตุการณ์ วันๆที่ผ่านมาจะแสนเจ็บปวด ถ้าเราได้ให้อภัย เราจะรู้ว่าทุกสิ่ง มาพร้อมกับความสวยงามของชีวิต ฉันให้อภัยหัวใจตัวเอง ฉันให้อภัยความคิดตัวเอง ฉันให้อภัย ทุกการกระทำ ฉันให้อภัยทุกความผิดพลาดที่ผ่านมา ฉันคิดว่าการให้อภัยคือสิ่งที่สวยงามที่สุด ที่ฉันมอบให้กับตัวเอง ฉันให้อภัย ฉันให้อภัย ฉันให้อภัย